Wishvee Podcast สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast ครับผมสร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับผม วันนี้คุณอยู่กับเบนอนันต์คนเดิมเลยครับวันนี้ อี พี ที่สามสิบแปดแล้วนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปในเทศกาลของเราคนไทยเชื้อสายจีนที่ผ่านๆมาซึ่งปีนี้ก็มาไวหน่อยมาไวหน่อยอืมนั่นก็คือเทศกาลตรุษจีนนั่นเอง เทศกาลตรุษจีนเกี่ยวอะไรกับรายการ Wishvee Podcast กันในวันนี้นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงการที่เราจะต้องธรรมเนียมของการให้อั่งเปาเออ ซึ่งบอกตรงๆว่าเมื่อก่อนในสมัยที่ผมยังเป็นเด็กเล็กๆเนี่ย เป็นเทศกาลที่ผมที่ใช้คำว่าหวานหอมแล้วก็รอแม่งมาตลอดเวลานะครับซึ่งแบบรอแม่งเมื่อไหร่จะตรุษจีนนะตรุษจีนแล้วคุณก็จะได้ เอ่อสำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจธรรมเนียมนี้ก็คือก็ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็จะให้ซองแดงอั่งเปาเราถือเป็นการต้อนรับขวัญเงินเริ่มปีใหม่ของชาวชาวจีนนะครับก็เป็นเทศกาลที่มีสีสันมีการไหว้เจ้ามีอะไรกันเยอะแยะมากผมก็ เติบโตมาในตระกูลคนไทยเชื้อสายจีนที่มีธรรมเนียมนี้กันมาอย่างหนาแน่นแล้วก็เหนียวแน่นถึงขั้นที่ว่าแทบจะขาดไม่ได้เลยนะครับ อืมถึงขนาดที่ว่าผมนี่ไปเที่ยวอยู่ต่างจังหวัดแล้ว ก็คือต้องนั่งเครื่องกลับมาก่อนเลยเพื่อที่จะมาเข้าร่วมเทศกาลนี้กับ คนในครอบครัวและคนรู้จักก็ นะครับโอเควันนี้เราจะมาพูดถึงการให้กันการให้ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราเป็นคนรับมาก่อนนะครับหลังจากที่ผ่านมาได้ไม่กี่ปีผมก็ต้องกลายมาเป็นผู้ให้หลังจากที่ผมเรียนจบแล้วเขาก็จะเรียกว่าผมก็ต้องมีการ ให้กับกับคนที่ไม่ได้ทำงานหรือทำงานเป็นเอ่อไม่มีรายได้หรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือญาติสนิทมิตรสหายของเราก็ก็จะเป็นการให้กันนะครับทีนี้ทำไมวันนี้ถึงจะมาพูดเรื่องการให้ คืองี้ คือตอนแรกเนี่ยนะสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่คิดว่า เป็นคนคิดแบบเอกเทศคือเหมือนแบบ เฮ้ย กูไม่ต้องให้มึง แล้วมึงก็ไม่ต้องให้กูคือต่างคนต่างไม่ต้องให้อะไรกันเลยต่างคนต่างอยู่เวลาผมไปเที่ยวต่างประเทศคือผมจะพูดว่า มึงไม่ต้องซื้ออะไรมาฝากกูแล้วเวลากูไปกูก็จะไม่ซื้ออะไรมาฝากมึงแล้วก็ของฝากก็ไม่ต้องมาฝากกูซื้อแล้วกูก็จะไม่ฝากมึงซื้อเวลากูไปกูไปซื้อเองเวลามึงไปมึงก็ไปซื้อกันเอง ก็คือต่างคนต่างอยู่เป็นเอกเทศเรียกได้ว่าแบบ ไม่ยุ่งข้องเกี่ยวกันเลยในทางกลับกันในเชิงของเรื่องของการให้เนี่ยผมก็เหมือนกันก็คือผมก็จะถือคติสมัยก่อนว่าเออสมมติว่าผมมีปากกาผมก็ใช้ของผมแต่ผมก็ไม่ให้ใครยืมแต่ผมก็จะไม่ไปยืมคนอื่นด้วยผมไม่มีปากกาผมก็จะไปซื้อมาใหม่เออมันก็เป็นแนวคิดที่ ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเอาตัวเองรอดเห็นแก่ตัวนิดนึงแล้วก็พยายามที่จะแต่ผมก็ไม่ได้มองว่าผมเห็นแก่ตัวนั้นตอนนั้นผมก็มองว่าเออก็ ก็ไม่ต้องช่วยกูแล้วกูก็ไม่ต้องช่วยมึงเราก็ไม่ต้องมาอะไรกันต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องมาชมไม่ต้องมาด่าทีนี้ผมก็ใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าเมื่อเรา เติบโตขึ้นมุมมองการให้มันก็เปลี่ยนไปคือเมื่อก่อนผมมองว่าเอออาจจะว่าด้วยความที่ผมอาจจะไม่ได้มีแบบ มีเงินที่ใช้ได้คล่องมากเราก็เลยขี้งกเรื่องของกินของการใช้แต่ว่าความจริงคำว่าให้นี่มัน เออมันมันยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่การให้เงินหรือให้สิ่งของแต่มันสามารถให้ความรู้สึกดีๆให้แก่กันให้แนวคิดเขา ให้ ให้ประสบการณ์เขาให้เรื่องเล่าเขาหรือว่าตอนเนี้ยเรากำลังฟังฟังอยู่เนี่ยพวกคุณก็เป็นคนให้เหมือนกันให้อะไรให้โอกาสผมได้พูดให้ผู้คนได้ฟังกันอืมก็เป็นการให้ในทางกลับกันผมก็ได้ให้แนวคิดของผมกับทุกคนก็เป็นการแลกเปลี่ยนการให้กันทีนี้ มันก็จะมีคนอีกหลายไทป์ที่แบบเหมือนแบบ ให้แล้วก็หวังผลตอบแทนซึ่งอันเนี้ยผมก็ ไม่ไม่ไปจำกัดละกันเพราะว่าหลายๆอย่างในโลกของธุรกิจหรือในโลกความเป็นจริงหลายๆครั้ง เราก็ให้เพื่อที่จะหวังผลตอบแทนแต่ว่าผมกำลังจะโฟกัสกับความสุขคือถ้าเกิดคุณ ให้แล้วหวังให้มันกลับมาเนี่ยคุณก็จะทุกข์เพราะว่าอะไรคุณรู้ไหม เพราะคุณเนี่ยตั้งมั่นตั้งตารอ ตั้งมั่นตั้งตารอที่จะให้มันกลับมาแล้วคุณก็นั่งรอมันจนสุดท้าย การให้เนี่ยมันก็จะไม่มีความหมายอะไรกัน ใช่ไหมครับอืมทีนี้ผมก็เลยไปอ่านงานวิจัยมาเขาบอกว่าการให้เนี่ยทำให้มนุษย์เนี่ยมีความสุขขึ้น คืองานวิจัยในปี สองพันหก เนี่ยแต่เขาไม่ได้บอกนะครับใครเป็นผู้วิจัยพบว่าเมื่อคนบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลเนี่ยมันจะไปกระตุ้นเซลล์สมองในส่วนที่ เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจเหมือนอย่างเช่นแบบ เออแบบพอใจที่จะได้ให้คนอื่นคนนี้ใช่ไหมแล้วมันเกิดการเชื่อมต่อแล้วก็ความสัมพันธ์ในทางสังคมความเชื่อใจและความทำให้เกิดความรู้สึกอบอุ่นได้ซึ่งนักวิจัยเนี่ยก็เชื่อว่าพฤติกรรมของการที่เราเห็นแก่คนอื่นหรือการที่เห็นแก่ส่วนรวมเนี่ยจะทำให้สมองเนี่ยหลั่งสารเอ่อเขาเรียกว่าเอนโดฟินขึ้นมาซึ่งเป็นสารแห่งความสุขซึ่งเป็นความรู้สึกเชิงบวกเรียกว่า helper high นะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนึงมันความจริงๆคือการให้เนี่ยมันความรู้สึกมันเหมือนความคุณลองนึกออกว่าว่าผู้ที่เขาจะให้เนี่ยเขาต้อง มีเหลือหรือเขามี หรือว่าเขาจะไม่ได้มีแต่เขาอยากจะให้เนี่ยมันแปลว่าเขารู้สึกพึงพอใจกับสิ่งที่เขามีแล้วเขาให้ผู้อื่นมันทำให้เขามองตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าเออ แล้วคนที่ไม่ให้ขี้งกเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะ จะขาดเออรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะไม่เหลืออะไรแล้วแล้วรู้สึกว่าถ้าเกิดให้ไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันให้ไปเนี่ยฉันก็จะไม่เหลืออะไรแล้วนะมันก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยลึกๆแล้วคนที่เขาไม่กล้าให้เนี่ยเพราะว่าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองอาจจะขาดเข้าวันหนึ่งก็ได้ส่วนคนที่กล้าให้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออมันมันรู้สึกว่าตัวเองเหลืออืมรู้สึกว่าให้ไปแล้วมันรู้สึกดี ผมก็ อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟังว่าหลายๆครั้งเนี่ย ผมเนี่ยเชื่อคำนี้มาตลอดเลยว่ายิ่งให้ยิ่งได้เออคือผมเนี่ยสมัยก่อนหลังจากที่ผมศึกษาเรื่องจิตวิทยาเยอะแล้วก็แบบชอบที่จะไปเออให้คำแนะนำคนที่เขามีปัญหาผมเคยไปช่วยคนหนึ่งที่เขาเป็นเหมือนคล้ายๆติดยาแล้วเขาก็เหมือนแบบ เหมือนแบบไม่ค่อยโอเคกับชีวิตหรือแบบอารมณ์เหมือนแบบเขาติดแล้วผมก็ช่วยเขาทุกวันเลยทุกวันผมจะคุยไลน์เขาโทรไปหาเขาแล้วก็เหมือนแบบให้คำแนะนำในมุมมองผมแต่ว่าอยู่ในจุดที่ผมให้คำแนะนำได้เพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันก็ต้องเป็นเชิงของการแพทย์แหละผมก็ให้ได้แค่จุดนึงแล้วสุดท้ายผมก็ส่งต่อบอกว่าเออไหนน่าจะไปหาหมอนะอะไรเงี้ยสุดท้ายผมก็ให้เขาไปเรื่อยๆโดยที่ผมไม่ได้หวังผลตอบแทนนะผมก็ให้ไปเพราะว่าผมรู้สึกว่าเออมันรู้สึกดีนะเออมันได้ให้มันได้ช่วยคนมันด้วย ได้เอาสิ่งที่เราสร้างอยู่ทุกวันเนี่ยเออไปสร้างประโยชน์ให้คนเขามีชีวิตที่ดีขึ้นอืมทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเออเราไม่มีทางรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นใช่ไหมครับสุดท้ายคนคนนั้นน่ะเขาเป็น connection ผม พาผมไปเจอกับ เอ่อธุรกิจตัวหนึ่งซึ่งเป็นหุ้นส่วนทุกวันเนี่ยผมก็ได้ลงทุนในธุรกิจตัวนั้นแล้วก็เป็น business ขึ้นมาตัวหนึ่งซึ่งถามหน่อยว่าถ้าเกิดวันนั้นผมไม่ไปเจอเขาที่เซเว่นผมก็ไม่ได้ช่วยเขาถ้าผมไม่ได้ช่วยเขาแล้วผมไม่ได้ผมเลือกที่จะไม่ช่วยเขาเนี่ยทุกวันนี้ผมก็จะไม่มีธุรกิจขึ้นมาผมก็คงจะไม่มีรายได้ใช่ไหมครับ มันเกิดจากการที่ผมได้ให้และหลายๆครั้งเนี่ยผมก็ สำหรับหลายๆครั้งเนี่ยหลายๆคนอาจจะเอ่อให้เงินให้อะไรแต่ว่าตัวผมอ่ะแบบผมมองว่าโอเคเงินก็เป็นส่วนหนึ่งที่การให้แต่ถ้าเกิดหลายๆครั้งน้องกำลังฟังอยู่เฮ้ยพี่พี่เบนนะผมแบบผมจะให้เงินเงินผมก็ไม่มีความรู้ผมก็ไม่มี บางทีคุณอาจจะให้โดยการฟังเขาก็ได้นะฟังให้เขาระบายคุณก็ให้โอกาสเขาได้พูดได้ระบายให้เขารู้สึกดีขึ้นและหลายครั้งคุณไม่ต้องไม่ต้องให้เงินเขาก็ได้เก็บขยะในห้องเงี้ยห้องเรียนคุณรกคุณเก็บขยะเงี้ยน้องๆก็ถือว่าเป็นการให้นะให้อะไรก็คือให้แม่บ้านหรือคุณป้าแม่บ้านเนี่ยเขาทำงานได้น้อยลงบางทีสังคมเนี่ยมันจะเออดีขึ้นได้เนี่ยมันต้องเกิดจากการให้กันคนละเล็กๆน้อยๆแล้วก็ มองเห็นความเห็นอกเห็นใจของคนในส่วนรวมมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ก็อยากจะ ฝากทุกคนไว้ว่าเออบางทีการให้เนี่ยมันมีมุมมองหลายๆมุมที่เราไม่ได้มองแล้วทุกๆครั้งที่คุณให้เนี่ยคุณได้แน่นอน เออสุดท้ายเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เวลาคุณทำเป็นแอ่งน้ำเวลาคุณไปเล่นทรายที่ริมเอ่อริมทะเลแล้วคุณ ยิ่งคุณ กวักน้ำเข้ามาหาคุณมากเท่าไหร่เนี่ยน้ำมันก็จะยิ่งไหลออกไปมากขึ้นเท่านั้น แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกวักน้ำออกไปมากเท่าไหร่เนี่ยน้ำก็จะยิ่งไหลกลับเข้ามาในแอ่งของคุณมากขึ้นเท่านั้น โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ฝากไว้นะครับทุกคน โอเค ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็มีรายการใหม่ๆใน Wishvee Podcast มาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยววันพุธก็เจอกันกับ Money Game กับคุณมาร์กนะครับ กับแล้วก็วันศุกร์กับรายการ Open Space ของพี่แฮนนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ วันนี้ไม่มีอะไรมาก ฝากไว้ทุกคนนะครับ อย่าลืมให้ ผมหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย